สวัสดีค่ะ Nai Sweden ค่ะ วันนี้ไนท์ก็ได้ไปสอบ Läsförståelse หรือว่าอ่านทำความเข้าใจนะเพื่อนค่ะอันนี้ก็คือเป็น part สุดท้ายของไนท์แล้วนะสอบใน nationell prov นั่นคือไนท์ก็เรียนภาษาสวีเดนของ gymnasiet หนึ่งนะ ก็คือม.4 แล้วกันนะของม.4 แล้วกันประมาณนะของม.4 เนาะอันนี้ก็คือไปสอบมาเนาะอันไนท์คิดว่าอันนี้คือเป็น part ที่ยาก part หนึ่งนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเตรียมตัวได้นะว่าเราควรจะไปอ่านตรงไหนนะเพราะว่าข้อสอบแต่ละปีเนี่ยคือมันก็ไม่เหมือนกันนะเขาจะเปลี่ยนไปทุกปีเนาะ วันนี้ก็ มีทั้งหมดก็ที่ในสอบก็คือมีทั้งหมด34ข้อเนาะแต่มีเนื้อเรื่องที่ให้เราอ่านเนี่ยประมาณ 5-6 เรื่องนะ 5-6 เรื่องนะมันก็เรื่องหนึ่งก็ประมาณว่าเรื่องหนึ่งเราก็ไปตอบแบบไปตอบคำถามนะไปตอบคำถามก็ประมาณสัก5ข้อเนาะ5ข้อเนาะแต่ดีที่ส่วนใหญ่คำถามเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าให้เราแบบว่าปรนัยนะให้เราวงเนาะให้เราเลือกเนาะแต่ก็มีบ้างบางส่วนที่ให้เราเขียนตอบเนาะแต่ที่สำคัญที่มันยากเพราะเราต้องไปอ่านนะต้องไปอ่านแล้วก็ต้องไปแปลเนาะไปแปลบางคำเราก็ไม่รู้ไงดังนั้นเราก็ไม่ได้รู้ความหมายทุกคำเนาะนี่แหละคือสิ่งที่ยากบางทีไปตอบบางทีก็ตอบไม่ตรงคำตอบบางทีก็มีถึงจะเดาได้แต่มันก็มีสิทธิ์ที่จะผิดสูงนะมันสามารถเดาได้ก็จริงนะเป็นข้อสอบอะไรแต่ว่าเนาะ